ฟังนิยายลึกลับโดยปัดพี
ตอนสุสานใต้สมุทรแห่งโอโตฮิเมะ ภาคที่1 การตื่นของเงา พิกัด 35 6N 139 7E ร่องลึกบาดาลญี่ปุ่นหรือที่รู้จักกันในชื่อร่องลึกอิซุโอกาซาวะ เอชูเชน ห่างจากชายฝั่งโตเกียวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว 300 กิโลเมตรคือจุดที่ทีมวิจัยทางธรณีวิทยาทางทะเลของญี่ปุ่นกำลังปฏิบัติภารกิจสำรวจครั้งสำคัญ ยานดำน้ำลึกไคริว เคริมังกรทะเล ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์โซน่าความละเอียดสูงพิเศษกำลังส่งสัญญาณภาพกลับมายังเรือแม่ อาคาชิ คอชีแสงสว่าง ด็อกเตอร์ ฮิโรชิ ทานากะ หัวหน้าโครงการผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาแผ่นธรณีภาคกำลังจ้องมองภาพที่ปรากฏบนจอด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่ง มันเป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำ แผนที่ความลึกไม่เคยแสดงสิ่งนี้มาก่อน สิ่งที่ปรากฏบนจอภาพคือโครงสร้างภูเขาไฟขนาดมหึมาที่สูงกว่า 3,000 เมตรจากพื้นทะเลล้อมรอบด้วยรอยแยกขนาดใหญ่ที่เรืองแสงสีฟ้าจางๆจากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกที่ไม่รู้จักภูเขาไฟลูกนี้ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งที่คาดการไว้ในแนว Ring of Fire แต่มันตั้งอยู่ลึกเข้าไปในโซนมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก Subduction Zone ในลักษณะที่ผิดธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง ดร.ธนากะครับ เรากำลังบันทึกกิจกรรมแผ่นดินไหวขนาดเล็กจำนวนมากจากโครงสร้างนั้นครับ ผู้ช่วยคนหนึ่งรายงานด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น คลื่น P-wave และ S-wave ผิดปกติมากครับ เหมือนมีโพรงขนาดใหญ่อยู่ใต้ภูเขาไฟ ทันใดนั้นภาพจากไคริวก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเกิดอะไรขึ้น ธนากะร้องถาม ความดันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากครับ แล้วหน้าจอก็เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนสีขาวดำก่อนจะกลับมาอีกครั้ง และสิ่งที่ปรากฏคือปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีอยู่ในฐานข้อมูลปล่องนั้นไม่ได้พ่นลาวาหรือเถ้าถ่านแต่กลับพ่นของเหลวหนืดสีดำสนิทออกมาของเหลวนั้นไม่ได้ร้อนแต่กลับดูดกลืนแสงและสร้างความเย็นเยือกอย่างน่าประหลาด สัญญาณจากไคริวขาดหายไปทันทีหลังจากนั้นและบนเรืออาคาชิทุกคนก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนรุนแรงจากใต้ท้องทะเลคลื่นน้ำเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาคที่2 สึนามิแห่งความเงียบ เพียงไม่กี่นาทีต่อมาสัญญาณเตือนสึนามิขนาดใหญ่ก็ดังกระหึ่มไปทั่วชายฝั่งญี่ปุ่นคลื่นยักย้ายสูงกว่า 30 เมตรพุ่งเข้าหาชายฝั่งโดยไม่มีเสียงคำรามตามปกติของสึนามิ มันไม่มีเสียงครับดร.ธนากะ ผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ที่ถูกตัดสัญญาณไปอย่างกระทันหันรายงานอย่างตื่นตระหนกคลื่นมาถึงชายฝั่งแล้วและมันเงียบสนิท อาคารบ้านเรือนถูกกลืนหายไปในความเงียบงันของคลื่นที่เข้ามาผู้คนเสียชีวิตโดยไม่ได้ยินเสียงเตือนใดๆราวกับว่าคลื่นยักย้ายนั้นดูดซับเสียงทั้งหมดเอาไว้ บนเรืออาคาชิด็อกเตอร์ ทานากะมองดูการทำลายล้างที่ปรากฏบนหน้าจอรายงานข่าวสารดาวเทียม เขาได้แต่กำมือแน่นนี่มันไม่ใช่สึนามิธรรมชาติ ของเหลวหนืดสีดำนั่นมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง การวิเคราะห์ข้อมูลสุดท้ายที่ได้จากไคริวก่อนที่จะขาดการติดต่อไปแสดงให้เห็นถึงพลังงานที่เหลือเชื่อที่ปะทุออกมาจากภูเขาไฟใต้ทะเลลูกนั้นพลังงานที่เทียบเท่ากับการระเบิดของระเบิดไฮโดรเจนหลายร้อยลูก มันคือพลังงานที่มาจากสิ่งมีชีวิตครับด็อกเตอร์ ทานากะผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทางทะเลของทีมที่รอดชีวิตคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือผมตรวจพบร่องรอยของสารประกอบอินทรีย์ขนาดใหญ่ในของเหลวสีดำนั้นมันเป็นโปรตีนที่ไม่เคยมีในฐานข้อมูลของเรามันมีโครงสร้างโมเลกุลที่สลับซับซ้อนราวกับมันเป็นสิ่งมีชีวิต ทานากะมองออกไปที่ขอบฟ้าคลื่นยักย้ายที่เงียบสงบได้ก่อให้เกิดการทำลายล้างครั้งประวัติศาสตร์คำถามคือใครหรืออะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังภูเขาไฟลูกนั้น ภาคที่3รหัสสลับใต้ภูเขาไฟ รัฐบาลญี่ปุ่นสั่งการให้ส่งกองกำลังพิเศษและยานดำน้ำสำรวจขั้นสูงที่สุดของกองทัพเรือไปยังพิกัดของภูเขาไฟปริศนาการทำลายล้างจากสึนามิที่เงียบงันนั้นรุนแรงเกินกว่าจะปล่อยผ่านไปได้ ยานดำน้ำสำรวจลำใหม่ที่ชื่อว่าอุราชิมะยูรุชิมชื่อชาวประมงในตำนานที่เดินทางข้ามเวลา พร้อมด้วยชุดเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยที่สุดถูกส่งลงไปที่ร่องลึกบาดาลอีกครั้ง ในครั้งนี้พวกเขาค้นพบสิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม บริเวณปล่องภูเขาไฟไม่ได้พ่นของเหลวสีดำออกมาอีกแล้วแต่กลับเผยให้เห็นโครงสร้างทางเข้าขนาดใหญ่ที่แกะสลักจากหินภูเขาไฟสีดำสนิทประตูทางเข้านั้นถูกประดับด้วยลวดลายเรขาคณิตโบราณที่ดูเหมือนจะเปล่งแสงสีม่วงจางๆ ดร.ธนากะครับเราพบรังสีที่แปลกประหลาดครับ นักฟิสิกส์ประจำทีมรายงานมันไม่ใช่รังสีจากธาตุกัมมันตรังสีทั่วไปครับแต่เป็นรังสีที่เกิดจากการแตกตัวของอนุภาคแปลกประหลาดที่ไม่เสถียรมันมีครึ่งชีวิตที่สั้นมากแต่ปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ทานากะคิดย้อนกลับไปถึงตำนานโบราณของญี่ปุ่นเกี่ยวกับโอโตฮิเมะเจ้าหญิงมังกรแห่งท้องทะเลลึกที่ว่ากันว่าหลับไหลอยู่ใต้ดินแดนแห่งความเงียบสงบและจะตื่นขึ้นเมื่อโลกเข้าสู่ความวุ่นวาย เขาพยายามเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันสึนามิที่เงียบงันพลังงานมหาศาลจากภูเขาไฟโครงสร้างเรขาคณิตโบราณและอนุภาคประหลาด พวกเขาควบคุมทุกอย่างทานากะพึมพำสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นพวกเขาควบคุมธาตุควบคุมแผ่นดินไหวควบคุมแม้กระทั่งคลื่นเสียง ภาคที่ 4 มรดกแห่งมหาหายนะ The Legacy of Cataclysm อุราชิมาเข้าใกล้ทางเข้าที่เรืองแสงและส่งหุ่นยนต์สำรวจขนาดเล็กที่มีกล้องความละเอียดสูงเข้าไปภายในสิ่งที่หุ่นยนต์ส่งภาพกลับมาไม่ใช่โพรงถ้ำลาวาแต่เป็นเมืองโบราณใต้ทะเลที่แกะสลักจากหินภูเขาไฟสีดำสนิทรายล้อมไปด้วยสถาปัตยกรรมที่ไม่ใช่มนุษย์สร้าง ใจกลางเมืองนั้นมีเสาหินขนาดมหึมาที่สูงเสียดฟ้าส่องแสงสีม่วงอย่างต่อเนื่องจากอานุภาพประหลาดที่กำลังแตกตัวอยู่ภายในเสาหินนั้นเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เรขาคณิตที่เคลื่อนไหวได้เองราวกับมีชีวิต และนั่นคือตอนที่ภาพจากหุ่นยนต์แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่รอบๆเสาหิน โครงกระดูกขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนที่ดูเหมือนจะเป็นโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกที่ไม่รู้จักแต่กลับมีขนาดใหญ่โตผิดปกติและรูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลานที่ยืนสองขาพวกมันถูกจัดวางเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบราวกับอยู่ในสุสานศักดิ์ ด็อกเตอร์ธนากะครับเราตรวจจับรังสีแกมมาจำนวนมากจากเสาหินครับ มันมีความเข้มข้นสูงมากเหมือนกับว่ามันกำลังถูกใช้เป็นแหล่งพลังงาน และแล้วสิ่งที่ธนากะกลัวที่สุดก็ปรากฏขึ้น ภาพจากหุ่นยนต์แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวภายในเมืองใต้ทะเลโครงกระดูกบางส่วนไม่ได้นิ่งสนิทแต่กลับเปล่งแสงสีม่วงจางๆและเริ่มขยับอย่างช้าๆราวกับถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา พวกมันใช้สารประกอบชีวภาพที่สร้างสึนามิเป็นเชื้อเพลิง ทานากะคิดและตอนนี้พวกมันกำลังตื่นขึ้นมาจากการพักผ่อนอันยาวนานด้วยพลังงานนิวเคลียร์จากอานุภาพประหลาดที่สร้างขึ้นเอง ภาพสุดท้ายที่หุ่นยนต์ส่งกลับมาก่อนที่จะถูกทำลายโดยแรงกระชากที่มองไม่เห็นคือดวงตาสีม่วงขนาดใหญ่คู่หนึ่งที่เปิดขึ้นกลางเสาหินมันไม่ใช่ดวงตาที่มองเห็นแต่เป็นดวงตาที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ความมืดมิด ก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปอย่างสิ้นเชิงข้อความสุดท้ายที่เข้ารหัสได้จากอุราชิมะคือ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและการหลับไหลอันยาวนานสิ้นสุดลงแล้ว โลกกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง Ring of Fire สิ่งมีชีวิตโบราณที่ควบคุมพลังงานนิวเคลียร์และธรณีวิทยาซึ่งตอนนี้ได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลใต้ท้องทะเลญี่ปุ่นและอาจจะกำลังมองหาการจัดเรียงโลกใหม่ในแบบของพวกมันเอง